ผีชาวกันรักชวนน้ำ
เนี่ยเพลงสุดท้ายแล้ว
ไปกับพี่เพลงท้าย หัวดอ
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 ว่ายังไงนะ
หัวดอ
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 หัวดอ เอาว่ายังไงนะ
เด็กใต้มึงช่วยตะโกนที่แรกปกหัวให้แคลมันโดนดีภาษากูมีไม่เยอะแต่ว่าเชื่อกูเหอะพอๆกับพี่ดงนี่กลางวันไม่พักกลางคืนไม่พักกูฟังมันกูทำโอทีเกือบแรกเป็นการศึกษากูเกียรตินิยมจุฬาตั้งโทตรีในภาคใต้
โอทรี
we do it big like a Lil Kim
ก็ เดเลวเคม
ปากหมามึง talking shit you need some lips ring ประวัติกูยาวมันหางว่าวยิ่งกาเธอ
วิปีวี
Krispy Kreme มันแอนนี่เป็นข่าวเห็นที่มันดันไปคิดปีฟิล์มขอโทษทีพวกกูไม่แดกกิมจิต้องไปเอาไว้ฟักซีควิน
แดกกินเจ แย่กูไม่แดกกินเจ
โป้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 
กูไม่แดกกินเจกูไม่แดกกินเจ
ไม่แดกกันเล่นอย่างงองแงไปฟักกันแอโรบิกพวกมึงไม่ดีแค่พ่อรวยก็เหมือนกับแม่มึงติด
หัวดอ
ว่ายังไงนะ
หัวดอ หัวดอ หัวดอ
เอาว่ายังไงนะ
We do it crazy to the พวกกูอะสาวสายไม่อยากไม่แฟกกูเป็น Freddy Krueger with the Ruger Cheat it cheat it cheat it to ya เราจะพัดสลับเป็นไทยลูกครึ่งแรกตายแล้วไง
รู้ตึงตายแล้วเลย
วันฮาโลวีนถึงเวลาปล่อยผีมามีพวกกูเป็นไพ่ไม่มีศักดินาหรือใคร่ไม่มีกติกาที่ใช่
มีคนใจ ใช กูไม่ใช่ไพ่
Freddy V กูมีเป็น
ก็กูไม่ใช่ไพ่จะสักดินาหรือว่าไพ่
ที่มันธุรกิจที่คิดแผนในคำว่าก็รู้ดี
เหี้ยหัวดอหัวดอ
กูละคิด That's why we eating good American bread อยู่ใน
อยู่ในร้านอาหาร
แต่มึงชอบทำเป็นเหมือนตัวเหี้ย
ตัวเหี้ยที่ลากไปแดกในน้ำ
อย่ามาทำเป็นลามปามไอพีซีขี้โม้มัน
เหมือนนาช้าง
แต่ sounds like a bang bar we be down
หัวควาย หัวควาย motherfucker หัวควาย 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 motherfucker motherfucker motherfucker
เก่าเศร้าตายเจอของจริงอีกหลายตีนคิดจะฟักกับนักเลง
เฮีย
โอเลว่ากินผัก
มันไม่มืดนะพี่
สัมภาษณ์ไม่ได้
ไม่เอาตัวนั้นขึ้นนะ
ตัวฉลาดไอ้สัตว์มึงเสี่ยว
ไม่เอาตัว YouTube ขึ้นนะ
มึงสามารถที่จะกำลังจะไปแต่งหน้าขาว
เอามือนิดชิคคุณ
ใส่รองเท้ามีปีกไอ้สัตว์
กูไม่แต่งหน้าขาวอ่ะ
พับแล้วเอายาบ้าให้ยามึงกินดีใจด้วยที่มึงชนะแต่พวกกูรู้สึกแบบนั้นจนชิน
จนชินจนชินจนชิน
แบงบาทโปรดักชั่น
เย่แบงบาท
กันมาออกไปดูเพราะกูโรกันมาไม่ได้ทะเลาะกันมาเป็นทันยากูมาเป็นครูไม่ต้องคิดมองหน้ามึงอยู่เฉยๆถ้าไม่อยากมีปัญหา
เดี๋ยวหน้าเขามาหน่อย
ได้แล้วไม่ปลดปัญหา
เดี๋ยวหน้าเหี้ยคนมันเลย
What?
เอาว่ายังไงนะ
หัวดอ
เอาว่ายังไง หัวดอหัวดอ yeah หัวดอหัวดอหัวดอ
お前と出会ったは古今時計場所は立ちがそうとどもりそうそう以上の俺の好み口説き落とし俺のものにそんな今夜で好きに流れるとは
หัวดอ
ดอ ไปอ่ะไอ้เหี้ย
Motherfucker
38เอง
หัวดอหัวดอหัวดอ Motherfucker
หัวดอ หัวดอ ว่ายังไงอะ
ไอ้บิ๊กด็อกเนี่ยบิ๊กด็อกเนี่ย
Yeah never die กูไม่มีวันตาย
อันสุดท้ายแล้วขอบิ๊กด็อกอ่ะ
หัวดอ
Motherfucker yeah yeah I'm Thai yeah
บิ๊กด็อกเลยเพื่อน
Eh motherfucker we don't smoke it every time yeah.
ไอ้ จัดบิ๊กด็อก เลย
เพลงอะไร